เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกา ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียน ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชโองการให้นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ในฐานะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราด นำผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง จำนวน 74 ราย และผู้บริจาคโลหิตครบ 108 ครั้ง จำนวน 7 ราย รวมทั้งสิ้น 81 ราย ก็เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเข็มที่ระลึก ในขณะที่การจัดหน่วยเคลื่อนที่ออกรับบริจาคโลหิตของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในรอบเดือนที่สำนักงานเทศบาลตำบลตากลางอำเภอเมืองจังหวัดตราดได้โลหิตจำนวน 15,750 ซีซีส่วนที่ฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดอำเภอแหลมงอบได้โลหิตจำนวน 9,000 ซีซี จังหวัดตราดจัดพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในการจัดงานวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ 2 มีนาคม 2567 ที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราด ทั้งนี้เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยและทรงพระปรีชาสามารถด้านการช่างรวมทั้งทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาฝีมือแรงงานของช่างไทยให้มีความเป็นมาตรฐานสากล เนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี 2567 นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำผู้บริหารพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดตราดร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมสารีริสรักษ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราดทั้งนี้คณะรัฐมนตรีกำหนดให้วันที่ 18 มีนาคมของทุกปีเป็นวันท้องถิ่นไทยเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อการพัฒนาการกระจายอำนาจในการปกครองในระดับท้องถิ่นเมื่อ 18 มีนาคม 2448 ทรงมีพระบรมราชโองการให้ยกฐานะตำบลท่าฉลอมขึ้นเป็นสุขาภิบาลท่าฉลอมซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจการปกครองให้ประชาชนในท้องถิ่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพีระเอี่ยมสุนทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการประกอบพิธีถวายภัตตาหารพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรที่เข้าสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังประจำปี 2567 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-7 มีนาคม 2567 ณ สนามสอบวัดบางปรือตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองจังหวัดตราดสำหรับการสอบบาลีสนามหลวงเป็นการสอบไล่เพื่อวัดผลบาลีเลื่อนชั้นปริญญาธรรมประจำปีถือเป็นการวัดความรู้ชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สืบทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบันสำหรับจังหวัดตราดมีสนามสอบบาลีสนามหลวงจำนวน1แห่งคือสนามสอบวัดบางปรือซึ่งมีพระภิกษุสามเณรรวมทั้งแม่ชีเข้าสอบในครั้งนี้ นายณัฐพงษ์ สุวรรณจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดร่วมพิธีรับมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ผ้าลายชบาปัตตานี และเครื่องหมายรับรองสินค้าแฟชั่นและหัตถกรรมพระราชทาน Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืน โดยกระทรวงมหาดไทย ณ ห้องประชุม Athenee Crystal Hall B ชั้น 3 The Athenee Hotel Bangkok A Luxury Collection Hotel กรุงเทพมหานคร เมื่อ 5 มีนาคม 2567 สำหรับผ้าลายสิริวชิราภรณ์ซึ่งเป็นลายที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้ทรงศึกษาค้นคว้าลายผ้าจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ และทรงนำมาออกแบบลายผ้าพระราชทานเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยพระราชทานแบบตั้งต้นไว้ 4 ประเภท ได้แก่ประเภทผ้ากาบบัว ประเภทผ้ายก จก บิดแพรวา ประเภทผ้ามัดหมี่ และประเภทผ้าบาติก เพื่อให้ช่างทอทุกภูมิภาคทุกเทคนิค ได้นำไปประยุกต์ให้กับองค์ความรู้ และภูมิปัญญาของท้องถิ่นของตน รังสรรค์เป็นลวดลายผ้าและงานหัตถกรรมต่างๆ ต่อไป ต่อมาจังหวัดตราดได้จัดพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ให้แก่หน่วยงานในอำเภอ และกลุ่มทอผ้าทั้ง 8 กลุ่มของจังหวัดตราด เมื่อ 14 มีนาคม 2567 ที่ห้องประชุมแกลนบอลรูม บ้านปูรีสอร์ทตราด ตำบลหนองคันทรง อำเภอเมืองจังหวัดตราด จังหวัดตราดร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดตราดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ โดยจัดพิธีขึ้นที่วัดวรดิษฐาราม ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองจังหวัดตราดเมื่อ 28 กุมภาพันธ์ 2567 สำหรับการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นหนึ่งในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งมหาเถรสมาคมมีมติให้ทางจังหวัดได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตลอดทุกเดือนตลอดปีพุทธศักราช 2567 ในวัดต่างๆหมุนเวียนกันไป มูลนิธิผอ.สว.ประจำจังหวัดตราดจัดหน่วยแพทย์ให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกลที่บ้านคลองพีดตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองจังหวัดตราดพร้อมออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์และผู้ด้อยโอกาสในสังคมจำนวน 11 รายเมื่อ 8 มีนาคม 2567 สำหรับการจัดหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือผอ.สว.จังหวัดตราดเป็นการออกปฏิบัติงานช่วยเหลือให้การรักษาป้องกันส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดาร โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนร่วมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ผอ.สว.ให้บริการประชาชนที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา องค์การบริหารส่วนตำบลช้างทูลบ้านคลองขวางหมู่ที่ 1 ตำบลช้างทูลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเป็นการให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกลและรับฟังปัญหาของประชาชนเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมทั้งเป็นการนำนโยบายของภาครัฐที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาต่างๆมาชี้แจงให้กับประชาชนมีการมอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนเบี้ยยังชีพและการมอบถุงยังชีพให้กับผู้ยากไร้ ในขณะที่หน่วยแพทย์พอสวก็ให้บริการทั้งการตรวจสุขภาพตรวจรักษาโรคให้กับประชาชนที่ไปใช้บริการด้วย โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารไตรมาสที่ 2/2567 จัดขึ้นที่วัดห้วงน้ำขาวหมู่ที่ 1 ตำบลห้วงน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดตราดในครั้งนี้มีการให้บริการทางวิชาการแก่เกษตรกรองค์กรเกษตรกรชุมชนให้สามารถดำเนินกิจการได้อย่างต่อเนื่องมีการบริหารจัดการที่เป็นระบบสามารถแก้ไขปัญหาในการประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรให้กับเกษตรกรองค์กรเกษตรกรและประชาชนแต่ละชุมชนได้อย่างรวดเร็วโดยมีคลินิกต่างๆเช่นคลินิกพืชคลินิกสัตว์คลินิกดินคลินิกประมงรวมไปถึงการจัดแสดงนิทรรศการที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีร่วมกับจังหวัดตราดจัดพิธีมอบขาเทียมพระราชทานในโครงการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ครั้งที่ 167 โดยมีนายณัฐพงษ์สุวรรณจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีที่ศูนย์แสดงสินค้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดอำเภอเมืองจังหวัดตราดในครั้งนี้ได้ให้บริการทำขาเทียมใหม่แก่คนพิการรวมทั้งสิ้น 76 คน มีจำนวนขาเทียมทั้งสิ้น 78 ขาแบ่งเป็นขาเทียมระดับใต้เข่า 63 ขา ขาเทียมระดับข้อเข่า 2 ขาและขาเทียมระดับเหนือเข่าจำนวน 13 ขา ทั้งนี้เพื่อสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการช่วยเหลือคนพิการขาดขาที่ยากไร้ทุกเชื้อชาติศาสนาให้ได้รับขาเทียมที่ดีมีคุณภาพโดยไม่คิดมูลค่าจากผู้รับบริการเพื่อให้คนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่เป็นภาระต่อตนเองครอบครัวและสามารถสร้างประโยชน์ให้สังคมต่อไป สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราดร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดตราดร่วมกันจัดโครงการร่วมพลังสตรีสร้างสรรค์พลังสตรีไทยเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2567 ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดกิจกรรมได้จัดขึ้นที่ศูนย์แสดงสินค้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดอำเภอเมืองจังหวัดตราดเป็นการรวมพลังและความพร้อมของสตรีจังหวัดตราดเป็นการกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนในสังคมตระหนักถึงความสำคัญของวันสตรีสากลสนับสนุนและร่วมกันจัดกิจกรรมให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้นตามที่องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 18 มีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากลของมวลชนเหล่าสตรีทั่วโลก คณะทำงานมาตรการป้องกันผลผลิตทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดจังหวัดตราดนำโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดจัดกิจกรรมทุเรียนตราดตรวจก่อนตัดสร้างมาตรฐานทุเรียนคุณภาพเพื่อประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดและสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคทั้งในและนอกจังหวัดตราดสำหรับการดำเนินงานป้องกันผลผลิตทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ท้องตลาดจังหวัดตราดได้มีการกำหนดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียน 4 สายพันธุ์ได้แก่พันธุ์กระดุมพันธุ์ชะนีพันธุ์พวงมณีและพันธุ์หมอนทองโดยใช้ค่ามาตรฐานเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียนของกรมวิชาการเกษตรและสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติตามมาตรฐานสินค้าเกษตรมกส 3-2556 ซึ่งเกษตรกรสามารถนำผลผลิตทุเรียนไปใช้บริการได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอหรือที่สำนักงานเกษตรจังหวัดตราด โครงการผู้ว่าพาตักบาตรสืบสานพระพุทธศาสนารักษาศีล5ครั้งที่ 4 ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตราดร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดตราดจัดขึ้นที่วัดน้ำเชี่ยวตำบลน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดโดยมีพระครูโสพลสุตวัฒน์เจ้าอาวาสวัดน้ำเชี่ยวเจ้าคณะอำเภอแหลมงอบนำคณะสงฆ์เข้าร่วมโครงการมีส่วนราชการร่วมทำบุญตักบาตรกับประชาชนซึ่งตรงกับวันธรรมสวนะแรม 8 ค่ำเดือน 3ทั้งนี้เป็นการบูรณาการโครงการร่วมกับทุกภาคส่วนในการส่งเสริมวัดให้เป็นที่สัปปายะแหล่งเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนาส่งเสริมให้คนตราดรักษาสุขภาพกายและสุขภาพจิตในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตและประพฤติมิชอบปัญหายาเสพติดแก้ไขปัญหาการเบียดเบียนชีวิตตนเองและผู้อื่นรวมทั้งส่งเสริมวัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนา สำหรับการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองหมู่บ้านอยู่เย็นระดับจังหวัดจังหวัดตราดประจำปี 2567 นั้นนายพีระเอี่ยมสุนทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะประธานคณะกรรมการได้นำคณะกรรมการลงประเมินผลงานในหมู่บ้านที่เข้าร่วมรับการประเมินถือเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานให้กับผู้ใหญ่บ้านกำนันคณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองให้สามารถบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนในหมู่บ้านได้อย่างแท้จริงทั้งนี้จะได้มีการมอบรางวัลและเชิดชูเกียรติให้กับหมู่บ้านที่มีผลงานที่โดดเด่นสามารถเป็นตัวอย่างให้กับหมู่บ้านอื่นๆได้พร้อมจะเป็นตัวแทนเข้ารับการประกวดในระดับเขตและระดับภาคต่อไป จังหวัดตราดได้จัดคิกออฟกิจกรรม 1 หมู่บ้าน 1 ธนาคารขยะ โดยมีนายณัฐพงษ์ สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมครั้งที่ 1 ผ่านระบบออนไลน์ไปยังหมู่บ้านชุมชนในจังหวัดตราดที่มีความพร้อมในการจัดตั้งธนาคารขยะชุมชนจำนวน 39 แห่ง ในขณะเดียวกันจังหวัดตราดจัดกิจกรรม 1 วัด 1 แปลงปุ๋ยหมักที่วัดวรดิษฐารามตำบลวังกระแจะวัดทุ่งน้ำขาวหมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดตราดสำหรับการจัดกิจกรรม 1 วัด 1 แปลงปุ๋ยหมักดำเนินการตามแนวคิดของนายณัฐพงษ์ สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดที่ต้องการนำเศษขยะชีวภาพอย่างเช่นใบไม้กิ่งไม้ที่สามารถย่อยสลายได้มาทำแปลงปุ๋ยหมักเพื่อลดการเผาทำลายและลดการเกิดขยะในพื้นที่วัดและชุมชนตามแนวทางของ BCG โมเดลในการเพิ่มมูลค่าความหลากหลายของทรัพยากรชีวภาพให้สิ่งแวดล้อมสมบูรณ์และไม่ถูกทำลายอีกทั้งวัดและชุมชนยังมีปุ๋ยหมักคุณภาพที่สามารถนำไปใช้ลดต้นทุนในการผลิตได้อีกด้วย งานเล่าขานตำนานคลองบางพระครั้งที่ 7 จัดขึ้นโดยเทศบาลเมืองตราดระหว่างวันที่ 1-3 มีนาคม 2567 บริเวณสี่แยกวิทยาลัยสารพัดช่างตราดและถนนทนเจริญตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนส่งเสริมกลไกการมีส่วนร่วมระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชนและชุมชนและเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตเทศบาลเมืองตราด องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดร่วมกับจังหวัดตราดและภาคส่วนต่างๆ จัดงานวันตราดรำลึกประจำปี 2567 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ที่พระองค์ทรงดำเนินวิเทโสบายทางการเมือง จนทำให้ฝรั่งเศสยินยอมทำสัญญาคืนเมืองตราดสู่สยามประเทศเมื่อ 23 มีนาคม 2449 ซึ่งมีพิธีและกิจกรรมสำคัญคือ พิธีทำบุญเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวจังหวัดตราดในช่วงเย็นของวันที่ 22 มีนาคม 2567 ที่ประรำพิธีศาลาร้อยปีตราดรำลึก ในเช้าวันที่ 23 มีนาคม 2567 เป็นพิธีบำเพ็ญกุศล และพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ณ บริเวณศาลาร้อยปีตราดรำลึก และหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดตราด พร้อมกับการรำบวงสรวงของเหล่านางรำจำนวนมากในช่วงบ่ายของวันเดียวกันจัดให้มีริ้วขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 รวมไปถึงขบวนเอกลักษณ์ของดีจากทุกอำเภอของจังหวัดตราด โดยมีประชาชนชาวจังหวัดตราดจำนวนมาก แต่งกายด้วยชุดไทยย้อนยุคเข้าร่วมในขบวนในครั้งนี้ ส่วนในภาคค่ำมีการแสดงแสงสีเสียง 118 ปีตราดรำลึกแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์สถิตฟ้า เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของสถาบันกษัตริย์ที่มีต่อชาวไทยทุกภาคส่วนสำหรับการจัดงานวันตราดรำลึกประจำปี 2567 กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 มีนาคม 2567 ณ บริเวณสนามหลวงตราด หน้าศาลากลางจังหวัดตราด